หลายอยู่จ้ะ
เอาคักๆมื้อนี้ติ บ่เหลือ
โอ้ เอาคักๆว่าซั่น
ชอบมันมาหลายงวดแล้วคันแขวแล้วบัดนี้
FC เบิ่ง
คันแขวอยากบอก
FC เบิ่งเซียนลุนเขียนแนวทางเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดสิเงียบแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีสมาธิ
ตัวนี้ก็เด่นคือกันนะว่าเขาสิเอา4มาใส่ก็ได้ มันก็ตัวประกบมันก็4คือเก่า เอาตัวนี้แหละ ตามนี้แหละ
ตามใจเซียนเด้อ
เอาตามเซียนหั่นละ
โอ้ยเซียนเนี่ย 081
จับมาให้
948 1268
1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอาเก้าหางเนาะ เก้าหาง
ระบบ FC ค่ะดี
นะ9 5 6หาง นั่นตัวกัน
มือนี่มั่นใจบ่เซียน
ฟ้าวถาม มันใจตลอดมันโมมาให้ติ
ห้าม
สมาธิสิหลุด
เว้าเนาะ
ถาม
เออ สมาธิสิหลุด
มันคัดงงๆอยู่เลย
เก็งเลขอยู่
ว่า
ห้ามพูด
โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
เรียกให้อยู่ เอา